เชฟวันนี้เราอยู่กันที่โรงงานศรีตรังกับกิจกรรมตอบปั๊บรับปุ๊บกับศรีตรังค่ะ เรามาตามหาผู้โชคดีที่ทำยางมีพิกัดกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณพี่ทำยางมีพิกัดกับศรีตรังหรือเปล่าคะ
ทำค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราเจอผู้โชคดีแล้วค่ะ มีคำถามสามข้อด้วยกันค่ะทำไมคุณพี่ถึงเลือกทำยางมีพิกัดกับศรีตรังคะ
ตาชั่งอ่ะที่มาตรฐานและราคาก็ให้ก็ดีค่ะ วัดเปอร์เซ็นต์ก็มีมาตรฐานที่ดีค่ะ
ค่ะคุณพี่อยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังลังเลที่จะทำยางพิกัดกับศรีตรังคะ
ก็เชิญชวนเพื่อนเหมือนกันนะคะว่าให้มาร่วมทำยางพิกัดกับศรีตรัง เจ้าหน้าที่ที่ว่าดูแลอย่างดีค่ะ
ค่ะและข้อสุดท้ายค่ะขอสามคำสั้นๆค่ะให้กับการทำยางมีพิกัดกับศรีตรังค่ะ
รวยรวยเฮงเฮงแน่ ๆ ค่ะ
ตอบปั๊บอย่างนี้ก็รับปุ๊บทันทีค่ะกับเสื้อศรีตรังเพื่อนชาวสวนสำหรับใครที่อยากที่จะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะเตรียมตัวให้พร้อมค่ะสมัครขายยางมีพิกัดกับเราได้เลย